สวัสดีครับ เอ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมคลิปนี้ผมพามาชมตู้ลำโพงซับเบสสิบแปด นิ้วนะครับมือสองนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาชมกันครับผมตัวนี้เป็นตู้ซับเบสสิบแปด นิ้วนะครับผมไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับผมขอบเหล็กตะแกรงเหล็กหูจับคู่เหล็กเลยนะครับผมสวยๆนะครับสภาพตามนี้เลยนะครับผม เพื่อมีพี่ๆนานาท่านใดที่สนใจนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับผมตะแกรงด้านหน้าเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้ขอบตู้ลำโพงจะเป็นเหล็กนะครับผมเหล็กขอบนะ สภาพด้านหน้าของตู้นะครับ ประมาณนี้ก็จะมีหูจับเหล็กคู่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับหูจับเหล็กเลยนะครับ แข็งแรงนะครับ ผมเป็นคู่เลยนะครับ สลับตู้ลำโพงนะครับพี่ๆนานาท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ผมตัวนี้มีอยู่สองใบนะครับ พามาชมด้านหลังของตู้นะครับผม ตัวด้านในตู้นะครับไม้ยังไม่ผุนะครับผมไม้ยังแน่นๆเลยนะครับสวยๆสภาพนี้นะครับผม ตัวนี้ด้านในตู้นะครับ สิบแปดนิ้วนะครับผม แปดนิ้วตัวด้านล่างจะเป็นสเปคคอนนะครับสเปคคอนของลีดนะครับผมสเปคคอนคู่นะครับ ด้านหลังของตู้ประมาณนี้นะครับผม มีอยู่สองใบนะนะท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ตู้ซับเบสสิบแปดนิ้วนะครับผมขอบเหล็กตะแกรงเหล็กหูจับเหล็กคู่นะครับสภาพนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผมตัวบนจะเป็นตู้ สิบสอง นิ้วนะครับผมเป็นทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับตัวนี้ สิบสอง นิ้วตะแกรงเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กสีระเบิดกันน้ำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ขายใบละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เป็นสินค้าเป็นสินค้าใหม่นะครับสำหรับตู้ สิบสอง นิ้วนะครับผมส่วนตัวด้านล่างจะเป็นตู้ซับเบสสิบแปด นิ้วไม่อัดแท้นะครับผมตะแกรงเหล็กนะครับขอบเหล็กหูจับเหล็กคู่นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับสภาพนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งใบนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมหรือจะมาดูสินค้าจริงได้นะครับผมที่จังหวัดเลยนะครับอ่าพี่ๆนานาไม่สะดวกมาก็ให้ทีมงานจัดส่งให้ได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ